สวัสดีค่ะ ชาวลัคนาและชาวราศีมีนนะคะ ขอต้อนรับเข้าสู่วันนี้มีเรื่องเล่า คลิปนี้แอดมินพยากรณ์ดาวพระราหูนะคะ หรือว่าเจ้าเรือนวินาศของชาวลัคนาราศีมีน ขยับเข้าสู่ภพเรือนวินาศในราศีกุมนะคะ ตั้งแต่วันที่ ห้า พฤษภาคมเป็นต้นไป จนถึงวันที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า สิบแปด เดือนจากวันที่ ห้า นะคะ ดาวราหูเนี่ยของชาวมีนน่ะ เมื่อตกอยู่ในภพเรือนทุสถานภพจึงเป็นทั้งเรื่องดีเรื่องร้าย ทำไมดีล่ะ ก็มันเป็นเกษตราธิบดี ทำไมดีก็ตำแหน่งตรงนี้เป็นปกิณกะโชคนะคะ ทำไมดีตำแหน่งนี้เนี่ยเขาเรียกว่าเป็นราหูให้คุณด้วย เพียงแต่ชาวลัคนาราศีมีนนั้นได้ตำแหน่งพินทุบาทลำบากลำบนเพิ่มขึ้นมาด้วยนะคะ แต่เมื่อราหูกลับบ้านนะคะ วินาศบ้านของราหูของคุณก็คือวินาศ ก็คือภพเบื้องหลังเรือนตนุลักษ์นะคะ ดังนั้นถ้าคุณจะไม่ให้ราหูทำร้ายราหูเสียหาย และความเป็นเกษตรของราหูในภพเรือนนี้นะคะ ส่งผลบอกเจ้าชะตาว่านิ่งสิ มั่นคงให้ได้ อยู่ในแบบตั้งรับ ไม่ไปยุ่งวุ่นวายกับเรื่องของคนอื่นนะคะ ไม่สอดสาย ไม่สอดแทรกในเรื่องของคนอื่นนะคะ ไม่ยุ่งไม่วุ่นวาย ไม่ร้อนรนไปกับเรื่องที่คนอื่นพูด ช่วงจังหวะนี้เป็นช่วงที่ต้องระวังไม่พลั้งเผลอ อยู่เงียบๆได้อยู่เงียบๆ และจงเก็บเรื่องราวของตัวเอง หรือความลับเกี่ยวกับหน้าที่การงาน หรือแผนการต่างๆ เงียบไว้ เม้มปากได้ เม้มปากเลย ไม่ไปคุยกับใคร เดี๋ยวจะรู้เหตุผลเมื่อแอดเล่าไปเรื่อยๆนะคะ ช่วงระยะเวลานี้ ลัคนาราศีมีนจงเป็นกล้องวงจรปิดนะคะ นั่งอยู่ในมุมต่างๆ หรือมุมสูงอ่ะ คุณเคยเห็นแมวไหม ลัคนาราศีมีนจงเป็นแมว นั่งอยู่ในมุมสูง ไม่พูดไม่จาและจ้องในทุกๆคน ถึงจะได้ชัยชนะนะคะ เจ้าชะตาลองลบอายุตัวเองนะคะ ในปีนี้ ลบไป สิบแปด ปีก่อน แล้วลองค่อยๆทบทวนว่าช่วงนั้นคุณพบเจอเรื่องอะไร แม้มันจะไม่เหมือนไปซะทุกอย่างอะ แต่หลักใหญ่ใจความก็จะคล้ายๆกันจากดาวพระราหู แล้วเจ้าชะตาดูนะว่าดวงชะตาจากวันนั้นถึงวันนี้ คุณพัฒนาขึ้นมาอย่างไม่หยุดยั้งหรือยัง นี่คือสิ่งที่แอดอยากให้คุณสังเกต แม้ดาวราหูของคุณเป็นเกษตรในเรือนวินาศ มันตกภพเสีย ก็ไม่ได้แปลว่าชีวิตของคุณจะไม่ก้าวหน้า ช่วงจังหวะเนี้ย นะคะ เมื่อย้อนกลับไป ต้องหาให้เจอนะ ว่าเจ้าชะตาเคยพลาดพลั้งไม่รับโอกาสใดๆบ้างในช่วง สิบแปด ปีที่แล้ว นะคะ เมื่อคุณทบทวนแล้ว เจ้าชะตาจะรู้ว่าโอกาสต่างๆที่เข้ามาในระยะเวลานี้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องยากลำบาก ไกล โยกย้าย แต่ได้ตำแหน่งดีเนี่ย ก็ไม่ได้ ก็ไม่ได้ทำให้สิ่งต่างๆในชีวิตของคุณเสียไปนะคะ เส้นทางมันกำลังจะถึงทางแยก เกิดการเปลี่ยนแปลงในชีวิตนะคะ บางคนน่ะจะได้เรียนรู้แล้วว่า สิบแปด ปีก่อน เคยอดทนไม่พอกับเรื่องอะไร เคยหงุดหงิดกับเรื่องอะไร เคยเลือกทางผิดกับเรื่องอะไร บางครั้งนะคะ การที่ราหูอยู่ในเรือนนี้ไม่ว่า สิบแปด ปีที่แล้วหรือตอนนี้นะคะ บางคนหงุดหงิดมาก อารมณ์เสียอารมณ์รุนแรงนะคะ แล้วก็เม้งแตกกับทุกคนเนี่ย ทำให้คุณมีโอกาสเสีย โอกาสดีๆในบางเรื่องไปลองทบทวนดู นะคะ ในปัจจุบันนะคะ ราหูในเรือนที่ สิบสอง เนี่ย ต้องบอกว่า ตกเกณฑ์เพื่อนหญิงชายจะปองร้ายไม่เสื่อมสูญ เพราะฉะนั้นราหูตำแหน่งเนี้ย ด้วยความเป็นเกษตรอะนะคะ มันมั่นคง แต่ตกเกณฑ์เพื่อนหญิงชายปองร้ายไม่เสื่อมสูญ คืออุดมไปด้วยคนอิจฉาริษยา เป็นไงคะ ถ้าคุณมีคนอิจฉาริษยา มีคนปองร้ายแสดงว่าคุณมาถูกทางแล้ว แอดถึงบอกไงว่า เม้มปากปิดปาก ไม่พูดเรื่องแผน ไม่แพลมเรื่องงาน ไม่ประสานเรื่องความลับ นั่งอยู่ในมุมตัวเองเงียบๆ จงเป็นแมวจับจ้องสถานการณ์ เหมือนแมวเหมือนกล้องวงจรปิด นั่นแหละคุณจะชนะ ที่อาจจะกังวลนิดนึงสำหรับชาวมีนเวลาที่ราหูเข้ามาอยู่ในตำแหน่งวินาศเนี่ย คุณจะเป็นคนที่ชอบช่วยเหลือคนอื่น นะคะ ยอมเสียเปรียบรักพวกพ้องนะคะ แต่เกณฑ์โหรเนี่ยก็ได้เก็บสถิติมาแล้วว่า ช่วงระยะเวลานี้รอบตัวมีแต่คนร้ายๆนะคะ โดยเฉพาะเพื่อนร่วมเรียนร่วมงาน ที่บอกเนี่ยไม่ได้ให้ไประแวงหรือไปเปิดศึกกับเพื่อนนะ ไม่ได้ให้ไปทะเลาะกับเพื่อน แต่บอกเพื่อให้คุณแยกแยะให้ได้ว่าคนไหนดีหรือร้าย ซึ่งเรื่องแยกแยะเนี่ยไม่ต้องห่วงชาวลัคนาราศีมีนเลยค่ะ เพราะเป็นช่วงระยะเวลาที่เซนส์แม่นยำมาก วินาศยังแปลได้ว่าต่างประเทศเดินทางไกลโยกย้ายเปลี่ยนแปลง ทำงานเกี่ยวกับความเสียหายซ่อมแซมสินเชื่อ ขายประกัน มือสองบูรณะ รีโนเวท งานเบื้องหลังวัตถุโบราณวัตถุมงคล งานที่ลำบากยากเย็นที่คนอื่นปิดไม่ได้คุณปิดจ็อบได้ งานที่คุณไม่เคยหยุดนิ่งกลับมาบ้านหัวสมองก็ยังหมุนติ้วติ้ว นั่นแหละค่ะงานวินาศ นะคะ เมื่อเป็นเกษตรจึงส่งผลดีกับคุณเต็มๆ แต่เหนือสิ่งอื่นใดต้องระวังป่วยนะคะ โดยเฉพาะเรื่องของภูมิคุ้มกัน เรื่องของโรคทางหูตาจมูกในห่วงนี้ และพวกต่อมน้ำเหลืองต่อมน้ำลายบวมอะไรเงี้ยก็ต้องระวังด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นการที่ราหูกลับบ้านในรอบ สิบแปด ปีเนี่ย ได้ทั้งเกษตราให้คุณแบบปกิณกะโชคบุญสุรา นะคะ ก็ต้องถือว่าเป็นราหูให้คุณบุญสุราซึ่งสถิตอยู่ในราศีกุมของเจ้าชะตา เพราะฉะนั้นช่วงห่วงเนี้ยคุณจะเป็นพวกช่างวางแผนเก็บตัว มีเรื่องของเหลี่ยมที่เยอะมากนะ ใครอย่ามาลูบคม โลกส่วนตัวสูง แต่คุณเป็นเจ้าหลักการ ชอบในเรื่องวิชาการ ชอบศึกษาทุกเรื่อง อะไรยากๆอะไรพูดมา คุณไม่เชื่อใครนะ คุณต้องไปศึกษาด้วยตัวของคุณเอง เรียกว่าสมองใสเข้าใจทุกอย่างรวดเร็ว ที่สำคัญเหมือนแอดบอกในช่วงเมื่อกี้ว่าคุณรู้ทันคนอื่น และเซนส์ดีในแบบที่คาดอะไรไว้มักไม่พลาด แต่ทั้งหลายทั้งปวงต้องระวังอย่าสุดโต่งเกินไป เพราะราหูตำแหน่งนี้จะส่งผลให้คุณเป็นผู้มีเส้นทางแค่ ถูกกับผิด ไม่มีเทา ลัคนาราศีมีนที่ราหูอยู่ตำแหน่งนี้ไม่มีเทา ถ้าเมื่อไหร่ที่คุณรู้สึกว่าคุณพลาดไปละ คุณทำตรงนี้ไม่ถูก เจ้าชะตาจะติดอยู่กับความผิดหวังในตัวเอง คุณคิดดูขนาดตัวเองคุณยังผิดหวังเลยนะคะ แล้วก็วนเวียนซ้ำมาซ้ำไปดิ่งละ หดหู่ละ พาไปในทิศทางซึมเศร้าละ นะคะ ขนาดแอดบอกว่าไม่ให้คุณไปยุ่งกับเพื่อนน่ะ แล้วเวลาเพื่อนแบบเป็นทุกข์เข้ามาพึ่งพา คุณรู้สึกผิดที่คุณไม่ไปยุ่งกับเพื่อนด้วยซ้ำ คุณก็ไปนั่งฟังเขาเหมือนเดิม พอคุณไปนั่งฟังเขาเหมือนเดิม ราศีมีนเป็นธาตุน้ำ คนมาชำระล้างแล้วก็ไป ปล่อยความสกปรกเปื้อนโคลนเปื้อนขุ่น เปื้อนฝุ่น ขุ่นมัวอยู่ที่ใครฮะ อยู่ที่มีน แล้วมีนปล่อยวางเป็นไหม ไม่ได้ คุณจะเก็บมาคิดอีกหลายหลายวันหลายอาทิตย์ในเรื่องของคนอื่น เพราะฉะนั้นสิ่งที่แอดห่วงมีน ก็ห่วงตัวเองด้วยแหละ เพราะแอดเป็นราศีมีนนะคะ หลังๆแอดจึงไม่ค่อย แบบ จดจ่อในเรื่องของคนอื่นและอยู่กับตัวเองเป็นส่วนมาก แอดอยากให้ชาวราศีมีนน่ะปฏิบัติวิปัสสนาสมาธิหรือทำตัวเองให้นิ่งนะคะ จัดระเบียบจิตใจ ปล่อยวางในเรื่องต่างๆ ที่มันไม่ได้เกี่ยวข้องกับเส้นทางที่เราจะเดินไปข้างหน้าให้เร็ว นะคะ โดยเฉพาะเรื่องของดีร้ายของผู้คนที่ไม่เกี่ยวข้องกับเราเลย ฟัง แล้วก็ผ่านไป ที่แอดบอกแบบนี้คุณจะได้ผ่านเรื่องราวพวกนี้ไป ปล่อยวางเรื่องราวพวกนี้ไป แล้วไปทำเรื่องใหม่ให้ดีที่สุด นะคะ ราหูในเรือนวินาศนะ รักใครรักหัวทิ่มหัวต่ำ แล้วชอบไปรักไปหลงคนมีเจ้าของ ชอบไปรักไปหลงคนทางไกลที่ไม่ได้แบบเหมือนอะไรอะ ไม่ได้ศึกษากันดีพอ นะคะ มีเสน่ห์ไหม โอ้โห มีเสน่ห์นะคะ มีเสน่ห์ด้วย มีเสน่ห์แบบประหลาด มีคนวิ่งเข้าหาด้วยนะคะ แต่แปลกจังเลย ราหูตรงนี้ของชาวมีนเนี่ย เวลาคนรุกเข้ามาคุณจะถอยร่นนะคะ คือมีอารมณ์กลัวเขาจริงจังนะคะ ใครมาจริงมาจัง ให้คุณเรียกว่าแฟน ให้คุณแต่งด้วยเนี่ย วิ่งแนบโกยแนบกู่ไม่กลับ เพราะไม่อยากจริงจังกับคนอื่นนะคะ เพราะคุณกลัวความไม่สมบูรณ์แบบ มีนเป็นพวกสมบูรณ์แบบนะคะ ไม่ใช่เฉพาะแค่ราหูตำแหน่งเนี้ย มีนทั้งหมดเป็นพวกสมบูรณ์แบบ จะทำอะไรต้องสมบูรณ์แบบ ไม่สมบูรณ์แบบจะหงุดหงิดฟึดฟัดฟึดฟัด พอราหูมาอยู่ในเรือนเนี้ยเป็นแบบนั้นหนักไปอีกนะคะ ส่วนคนมีคู่เนี่ย ไม่ได้อยู่ในเกณฑ์นี้นะคะ เราต้องไปดูดาวสี่ในแต่ละเดือนกัน แต่ก็นิดนึงนะ อย่าไปหลงรักคนที่มีเจ้าของ หรือคุณมีเจ้าของแล้วปล่อยให้คนอื่นเข้ามาในชีวิตนะคะ ราหูที่เข้าเรือนวินาศจะส่งเกณฑ์ถึงดาวพฤหัสในเรือนพันธุนะคะ ในตำแหน่งปทุมเกณฑ์ จึงเป็นช่วงที่บางคนอยากจะตีบวกให้ตัวเอง ให้เก่งขึ้น เสริมขึ้น ค้นคว้าวิชาการความรู้เพื่อมาปรับวิทยาฐานะของตนนะคะ และบางคนเปลี่ยนแปลงตัวเองในแบบ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาเลยนะคะ เพราะว่าวินาศคือการเปลี่ยนแปลงกระทันหันอยู่ดีๆ วันนี้ยังขี้เกียจอยู่เลย พรุ่งนี้ขยัน ขยันแบบ อืม นะคะ ทีนี้เกณฑ์บางเกณฑ์ก็คือ เวลาที่ดาววินาศเข้าเป็นเกษตรเนี่ยนะคะ ในขณะที่พฤหัสอยู่ในเรือนพันธุ มันจะมีเกณฑ์ของการแบบได้ที่ที่อยู่ไกล ไม่ค่อยได้ได้อยู่บ้าน ปรับปรุงซ่อมแซมบ้าน เสียเงินเสียทองไปกับครอบครัว พ่อแม่ญาติพี่น้องนะคะ บางคนย้ายตัวเองนะคะ จากอยู่บนโลกใบนี้ไปอยู่ดาวอังคาร <laughs> เพราะว่าอะไร เพราะว่าคุณมีโลกส่วนตัวสูงลิ่วนะคะ ด้วยอะไรอ่ะ ด้วยที่คุณมองเห็นคนอื่นทะลุปุโป่งไปหมด แล้วคุณเบื่อหน่าย เนี่ยมาคุยกับเราดีลับหลังแม่งนินทาเรา ลำบากใจกับการต้องใส่หน้ากาก เนี่ยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันเป็นวินาศที่แข็งแกร่งก็คือไม่ชอบยุ่งกับใคร และขอให้ไม่ชอบยุ่งกับใครจริงๆนะ อย่าเอาพฤหัสมาจูงจมูกให้แบบไปอยู่ในเรือนสหัสชะไปเฮฮาปาร์ตี้ เพราะเดี๋ยวคุณก็จะกลับมามัวหมองอีกอะ คือมัวหม่นไม่ใช่มัวหมองอะ มามัวหม่นเครียดกับสังคม เออ มันการเมืองในที่ทำงานอะไรแบบเนี้ยค่ะ นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยอาจจะบอกให้ ลัคนาราศีมีน คุณยิ่งเงียบ คุณกินเรียบได้ทุกแบบนะคะ ยิ่งเงียบยิ่งโด่งดัง ยิ่งอยู่เบื้องหลัง ยิ่งประสบความสำเร็จนะคะ ปัญหาอุปสรรค คุณทำงานเกี่ยวกับการแก้ปัญหา คุณก็ยิ่งมีชื่อเสียง คือมัน มันโด่งดังทั้งๆที่เก็บตัว อารมณ์เป็นอาจารย์อยู่บนยอดดอยอะไรสักอย่างหนึ่งอะนะ เหตุเพราะอะไรวินาศได้วินาศไปแล้วนะคะ เจ้าชะตาได้ความเป็นเกษตรมา แข็งแกร่งในเรือนวินาศมีเกณฑ์อะไรคะ มีเกณฑ์โยกย้ายนะ โยกย้ายตำแหน่ง เลื่อนตำแหน่งไปอยู่เบื้องหลัง ตำแหน่งแข็งแรงขึ้น ไม่ต้องไปอยู่ส่วนหน้าประชาสัมพันธ์จ๊ะจ๋าหรือพบปะใครเพราะรำคาญอย่างเงี้ยนะคะ ประหนึ่งยกตัวอย่างเช่นนี้ว่าเคยเป็นเซลล์นะ ตอนนี้ไปนั่งเป็นผู้จัดการละ ควบคุมยอดขายละ นั่งอยู่ในห้องตัวเองในออฟฟิศสั่งการวางแผนดำเนินการกำกับการตามเรื่องตรวจสอบคนนั้นคนนี้ คนทำงานตรวจสอบก็ใช่นะ นะคะ นี่เรียกว่างานแบบวินาศ เพราะฉะนั้นมันเรียกว่าเป็นการเจริญขึ้น แต่มันเป็นเจริญขึ้นในแบบที่บางทีมันก็ลำบาก มันก็ยาก มันก็อะไร เขาเรียกว่าอำนาจที่ยิ่งใหญ่มากับความรับผิดชอบที่ยิ่งใหญ่ไง นะคะ แอดถึงบอก ช่วงระยะเวลาเนี้ย เจ้าชะตามีคนอิจฉาเยอะ เหตุเพราะว่ามันจะมีความก้าวหน้าในชีวิต นะคะ กัดปากไว้ทุกเรื่อง พอเลือกรับเรื่องลับต่างๆ ไม่ว่าจะดีหรือร้าย มีผลกับเรื่องของความก้าวหน้าของคุณนะคะ โดยเฉพาะคนที่เป็นตำรวจทหาร โอ้โห รุ่นเดียวกันหมดเลยนะคะ ประตูทุกสายไปสู่ตำแหน่งเดียวกันหมดอย่างเงี้ยได้ไหม อืม ไม่ได้บอกให้ทรยศหักหลังเพื่อนฝูงมิตรสหายนะคะ แต่บอกว่าให้ระวังตัวนะคะ เพราะว่ามันมีพินทุบาทด้วย ตำแหน่งดาวตรงนี้คือต้องลุยไฟ แก้ปัญหา แก้ปัญหาไป ก้าวหน้าไป เจออุปสรรคไป จัดไป ลุยไป กลืนเลือด กรีดน้ำตา เช็ดเหงื่อ แล้วก็ก้าวหน้ารับความก้าวหน้า นะคะ ความมั่นคงในเรือนวินาศเนี่ย มันฟังแล้วมันแหมนะ เจ้าตา มั่นคงแต่ต้องไปอยู่ประเทศต่างประเทศเหรอแอด มั่นคงก็ต้องเป็นประมาณนั้น หรือมั่นคง แต่ว่าโยกย้ายเปลี่ยนแปลงไปจึงมั่นคง บางครั้งตำแหน่งที่ได้มา โอ้โห มันเป็นพินทุบาทโคตรยากเลยแอด อืม ก็ประมาณนั้นนะคะ มั่นคงแบบอยู่เบื้องหลัง มั่นคงแบบกลุ่มความลับ มั่นคงแบบผู้ที่พร้อมจะอยู่ไปย้ายไปอยู่ดาวพระอังคาร เพราะรำคาญคนจุกจิก หรือบางทีในช่วงระยะเวลาเนี้ยนะ เจ้าตาบอกราหูไม่มีผลกับหนูเลย เอาสิ เปลี่ยนไปอยู่ในมุมเงียบๆอ่ะ อยู่ดีๆก็ต้องได้เปลี่ยนโต๊ะไปอยู่ในมุมเงียบๆ หรือได้ห้องทำงาน แล้วนั่งอยู่คนเดียวนะคะ ถ้าเจ้าชะตาบางคนมีราหูตั้งรับอยู่ในราศีกุมคือราศีนี้นะคะ แล้วราศีกุมคือวินาศใช่ไหม มีราหูตั้งรับในเรือนวินาศ ในราศีกุม มีราหูตั้งรับในเรือนมรณะ ราศีตุล มีราหูตั้งรับในเรือนเมถุน รา อ่า ในเรือนพันธุราศีเมถุน ก็จะส่งเสริมให้เจ้าชะตายิ่งใหญ่ขึ้นไปอีก เรียกว่าต่อให้อยู่นิ่งๆเฉยๆอ่ะก็มีคนกลัวละนะคะ เพราะฉะนั้นตำแหน่งของเจ้าชะตาเนี่ย ถ้าราหูตั้งรับดีก็ถือว่าเจ้าชะตาจะประสบความสำเร็จแบบจริงจังเลยนะ ไม่ค่อยมีใครมาเล่นด้วยแล้ว เพราะว่าคุณน่ากลัว สำหรับคนที่ราหูเป็นกาลกินีนะคะ ครูบาอาจารย์เนี่ยบันทึกสถิติไว้นะ อันนี้ไม่ใช่สถิติของแอด เพราะแอดหาไม่ค่อยได้ คนที่มีแบบราหูเป็นกาลกินียังไม่ได้นั่งจับเข่าคุยกันนะคะ ที่ในจังหวะที่มันมาอยู่ในเรือนวินาศเนี่ย แต่ครูบาอาจารย์ก็บอกว่าท่านทำนายหมายว่าคุณจะได้โชคลาภความสำเร็จมากกว่าราหูที่เป็นสีอีกนะ เออ นะคะ เพราะนั้นมาเล่าให้ฟังนะ แอดจะได้เก็บสถิติเพิ่มนะคะ แต่แอดบอกเลยราหูก็คือความมัวเมานะคะ ทางเทาทางดำนะ ต้องระวังนะคะ แล้วก็ราหูก็คือเรื่องของการขายเงาดารานักร้องนักแสดงออนไลน์ ผู้ทำงานกับศิลปิน ผู้กำกับผู้อยู่เบื้องหลังทำงานในช่วงกลางคืนทำงานคนเดียวทำงานที่บ้าน ทำงานเก็บตัวทำงานวิจัยทำงานความลับที่ไม่ได้บอกใคร เพราะมันบอกไม่ได้ บางคนทำวิจัยการตลาด บางคนทำงานระหว่างประเทศ บางคนทำงานกับการต่างประเทศ ทำงานกับสารเคมี สารอันตราย อาวุธอันตราย เครื่องดองของเมาเหลาที่มีนักร้องคาราโอเกะผับบาร์ ปาร์ตี้อะไรเยอะแยะนะคะ และบางทีในช่วงระยะเวลานี้ก็จะส่งผลไปถึงคนที่รับงานกลางคืนด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเด็กองค์เด็กเอ็นอะไรเนี่ย ก็จะเป็นประมาณนี้คืองานเยอะนะคะ สิ่งที่อาจจะบอกก็คือ ในช่วงที่พระราหูเข้าใหม่ๆเนี่ย เจ้าชะตาจะมีความตั้งใจเต็มเปี่ยมหูกระตือรือร้นฮึกเหิมนะ อยากทำโน่นอยากทำนี่ ระวังมันจะเป็นห่วงๆ เป็นละลอกละลอกนะคะ แล้วบางทีก็อยากจะเข้าสังคม บางทีก็อยากจะบินไปดาวอังคารเลยนะ ตรงเนี้ยแอดก็เลยมองว่าเจ้าชะตามัน มันไม่นิ่งนะคะ มันไม่นิ่ง แม้ว่าวินาศจะเป็นเกษตร แต่มันเป็นบิณฑบาตด้วย เพราะฉะนั้นจึงอยากให้ปฏิบัติเยอะๆ เคร่งครัดในการรักษาศีล ดำเนินชีวิตไปในทิศทางที่ถูกนะ และทำทุกอย่างอย่างตั้งอกตั้งใจ ดาวของคุณเนี่ยมันมองเห็นเลยว่าพึ่งพาใครไม่ได้นอกจากตัวเอง ที่สำคัญนะ มีคนอื่นมาพึ่งอีกนะคะ มาถ่วงอีกนะคะ ราหูตำแหน่งเนี่ย เจ้าชะตารู้อยู่แล้วแหละ พอคุณฟังแอดปุ๊บคุณเซนส์คุณมีเลยว่า เอ้ยมันจริงอ่ะ มันพึ่งใครไม่ได้นะคะ เพราะฉะนั้นชีวิตมันต้องรอบคอบมีสติ ระมัดระวังตัวนะคะ เพราะว่าระยะเวลานี้เอาคิดดูว่ามิตรเนี่ย มันเป็นศัตรูในทางลับอะนะคะ แล้วก็ไม่ใช่ห่วงที่คุณจะต้องแบบปล่อยตัวให้สบายๆ คือ สิบแปด เดือนต่อจากนี้ไปอะ รัดกุมในตัวเอง นะคะ มองคนให้ออก ไม่ไว้ใจทางไม่วางใจคนนะคะ คิดเสมอว่าทุกอย่างที่คุณได้มาคุณพึ่งพาตัวเองทั้งทั้งนั้น อย่าคาดหวังให้คนอื่นมาช่วย เพราะราหูตำแหน่งนี้ในบางห้วงสัมพันธ์กับดาวพฤหัสที่เป็นปทุมเกณฑ์ แล้วเป็นปะด้วย คือขึ้นจุดยิ่งใหญ่มั่นคงได้ด้วยผลงานตัวเองนะ ผู้ใหญ่บางทีอะพูดให้คุณเสียก็ได้ หรือบางทีช่วยไม่เต็มแรงนะ เป็น เป็นปทุมเกณฑ์ มีอะไรก็ไม่รู้บังคับปากเขาให้ช่วยคุณ เขาไม่ได้อยากช่วยจริง อะไรอย่างเงี้ยค่ะ หรือบางทีเขาพูดร้ายๆใส่คุณกลับกลายเป็นว่าคนที่ฟังหรือคนที่มีอำนาจอะ เขามาเช็คเอา คุณถึงได้นะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมีนะแอดดูว่าคุณต้องพยายามอย่างมากในปีนี้นะ เพื่อจะให้ชื่อเสียงหรือผลงานของคุณออกมาดี จนตำแหน่งที่คุณหมายปองเนี่ย ถ้าไม่ให้คุณมันก็ต้องให้หมาแล้วล่ะ อะไรประมาณอย่างเงี้ย นึกออกไหมคะ การทำนายพระราหูของชาวมีนเนี่ยตลอดช่วงตั้งแต่ต้นจนจบเนี่ย ลัคนาราศีมีนจะเห็นว่ามันสลับสลับดีร้ายตลอดเวลานะคะ เพราะฉะนั้นฟังไว้เป็นไกด์ไลน์ ระวังและตั้งรับไม่ประมาท ดาวราหูเนี่ยเป็นตัวแทนของพลังงานที่ทรงอิทธิพลมากๆเกี่ยวกับดวงชะตาของเรา เขามาเพื่อบอกเจ้าชะตาโดยคร่าวๆว่าเนี่ยห้วงระยะเวลานี้คุณจะเกิดเรื่องของการกระทบดีกระทบร้ายสะเทินน้ำสะเทินบกอย่างนี้นะ ทั้งหมดทั้งมวลมันไม่ได้อยู่ที่ดาวราหู ดาวราหูแค่มาบอกข่าว มันขึ้นอยู่กับตำแหน่งของดาวบริบทด้วย มันขึ้นอยู่กับดวงชะตาด้วย มันขึ้นอยู่กับการวางแผนชีวิตการดำเนินชีวิตของเจ้าชะตา ว่าคุณดำเนินชีวิตตั้งแต่ก่อนเก่ามาเจอแอดมาฟังแอด และดำเนินชีวิตในช่วงปัจจุบันกำหนดชีวิตในวันข้างหน้า เพราะฉะนั้นถ้าเจ้าชะตาสามารถระมัดระวังได้ตั้งแต่วันนี้นะคะ แม้พบเจอความยากลำบากก็ยังอยู่ในทิศทางที่ดี เจ้าชะตาจะสามารถนำพลังของดาวราหู แม้จะเป็นดาวเจ้าเรือนวินาศเนี่ยมาใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุดได้นะคะ ส่วนจะไปเสริมสิริมงคลจะไปไหว้หรือไม่ไหว้อะไรก็ตาม ขอให้ที่สบายใจ สิ่งที่แอดขอและเน้นย้ำก็คือเรื่องของการทำบุญทำกุศลบริจาคเลือด เน้นย้ำให้ทำสมาธิเพื่อให้เจ้าชะตาเนี่ยจัดระเบียบจิตใจได้เก่งๆ ปล่อยวางได้ง่ายๆ จิตใจให้มันแบบไม่ดิ่งนะคะ เพราะมันมักจะมีอะไรเข้ามารบกวนคุณอยู่ตลอดเวลาในห้วงที่ราหูอยู่ตรงนี้ เมื่อสติดีสมาธิดี จิตใจเป็นระเบียบคุณจะแก้ปัญหาเร็ว เกิดประโยชน์สูงสุดกับตัวคุณเองนะคะ แอดเป็นกำลังใจให้ ขอบพระคุณสำหรับการ support การสมัครสมาชิกการแชร์คลิปการส่ง Super Thanks มาเลี้ยงขนมเลี้ยงกาแฟกัน ขอบพระคุณมากๆค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ